สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พากันมาแต่ในเมืองพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี สาวแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ
พากันมาแต่ในเมืองไปทำธุระมาเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงก็ได้หับข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง
แม่น
จากคุณพี่ละไม้เนาะ
สาธุเนาะ
ก็มีจำนวนเงินอยู่หกพันหาของพี่ละไม้แล้วก็
โดย
พี่อัมพรพันหนึ่งพี่น้อง
สาวแพงก็ให้บ่าวแพงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ให้ว่ามอบให้บ่าวแพงเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะให้เพิ่นจับเงินเองเลยมื้อนี้
เนาะ แม่นมอบเป็นที่เรียบร้อย บ่าวแพงก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางคุณแม่ละไม้แล้วก็พี่อัมพรหลายๆเด้อเนาะที่ช่วยเหลือเข้ามา เป็นกระเบื้องหน้าต่างเนาะเป็นปูนเพิ่นช่วยเบิดซุอันซุอย่าง
โดย
บ่าวแพงก็บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนบุญคุณเพิ่นแนวใดนอกจากขอบบุญขอบคุณเนาะขอให้แม่กับเอื้อย ร่ำรวยร่ำรวยเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อ อีกบ่นานก็
โดย
คงสิมาเนาะปูนกับบ่แม่นสีกับ กระเบื้องเนาะปูนยังบ่ทันได้สั่งสั่งกระเบื้องก่อน
สั่งกระเบื้องก่อนกับวงกบหน้าต่าง
โดยบ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะ
สั่งไปแล้ว โดย
เงินก้อนนี้ก็บ่าวแพงก็สิไว้ใช้จ่ายค่ากระเบื้องค่าปูนเนาะ
โดย
ปูนเนาะ
ได้หับแล้วเด้อเอ้ยทางนี้ก็เซาแพงกับมอบให้บ่าวแพงไปทีเรียบร้อยเนาะ
โดยเนาะ แพงก็ดีใจ ก็ขอให้เอื้อยกับแม่เนาะ ทำงานทำการก็ให้ราบรื่นเนาะหาเงินหาคำก็ให้มาเด้อสา
โดย
ธุแพงก็บ่ฮู้สิตอบแทนบุญคุณ
มอบเงินแล้วก็สิได้พากันกินข้าวพี่น้องเคยเฒ่า หาผ้าขาวหับต้นบ่าวแพงกับสาวแพงเนาะเพราะว่าไปในเมือง
ตั้งแต่ แม่น
ไปตั้งแต่เช้าพอได้ตอนนี้ก็กำลังบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเนาะหิวแห้ง มากินกันเลยบ่าวแพง เคยเฒ่ากินแล้ว
มาเด้อกินข้าว หัวหยัง
มาดีพี่น้อง
หัวหยังสาวแพง เนาะ
หัวไข่
อืม
หัวไข่
ไข่เป็นหยัง
ไข่ไข่หลุดเข้าปากบ่าวแพง
มาเด้อกินข้าวพี่น้องหลังจากได้เงินแล้วก็กินข้าวต่อ
หลังจากได้เงินแล้วยังกินข้าวต่อโอ้ย เมื่อแรงเมื่อแรงมีการเป่าเค้กเกิดขึ้นอีกแล้วพวกเรา
ของปลาเมาบ่
Happy birthday ป้าเมาพี่น้อง
ดีใจเนาะพี่น้อง มาแพงก็จักสิว่าแนวใด ได้กะโลได้บ้านหน้าต่าง
โอ้ยเคยเถา <laughs> ตัดเนี่ยเดินหัวด <laughs> อยู่เฮือนเบิดมือบ่ได้กินข้าวพี่น้อง ถาน้องกับถาเมียมากินนำ เพิ่นเอาลูกถาอยู่เฮือน
ไปถอเป็นแม่เฮือน ดูแลทุกอย่างพี่น้องอยู่ในเฮือน
ดูแลลูกดูแลเฮือหือ ห่าน
มื่นว่าอย่างว่ามึง
โอ้ยน่าใช่วะ ไปเอาดอกมาเซอร์ไพรส์กะ พี่น้อง เคยเถ่าคือมา มาเป็นมาเป็นคนหนาหักค่ะพี่น้อง เหมือนนี่เบิ้ง สาวแพงที่จัดการเพิ่นเนาะเซอร์ไพรส์ มาแล้วค่ะมีใครมาเซอร์ไพรส์ที่รักดาริง
อือหือ สวีทหวานพี่น้องครับ
วันแห่งความหัก
กุหลาบแดง
ดอกเดียวนี่นะ
วาเลนไทน์ รักเดียวดอกเดียว
<laughs> นั่นเคยแถวยังเข้าใจรักเดียวดอกเดียวแล้ว
เดี๋ยวไปไล่ดอกเดี๋ยวมันสิปันใจ
นะ
ไล่ดอกเดียวพอ
แพง อย่าไปลายดอกเดียวสิปันใจแล้ว
ขอบใจเด้อ
อือยังก็
ขอบใจหลายเด้อที่หลัก
<laughs> ได้ดอกไม้ดอกเดียวกันโอ้ย
เออหักเนาะ
พี่น้องเอ้ยได้จังมาหวานให้หนาบ่าวแพงบาทดิ
ตลอดดอกแพงตลอด พาขู่บ่อยไว้ได้แพง
นี่กินแห่งก็กินข้าวแซ่บ ดอกใบดอกหนึ่งกับเงินสิบพันกีบพี่น้องดีใจ
<laughs> เอ้ยดีใจอยู่เฮ้ย เกิดมาเกิดมาเคยได้อยู่แบบ
ได้หลาย
เคยได้แต่ดอกไม้ไม่เคยได้เงิน
อืม
เดี๋ยวเงินต้องไปเอาเท่าแก่ เดี๋ยวเท่าแก่
ดอกไม้เลยหาข้าวอาหาร
ดอกไม้กับผู้สาวมาให้
อ่า ดอกไม้มือสาวเอามาให้
บ่ธรรมดาพี่น้อง
ว่าธรรมดาอดีตของเรา
ว่างๆก็ไปซื้อเอาเอง
อดีตของเคยเต่า
ข่อยยังบ่เคยได้เด้อเฮ้ยข่อยมีแต่ซื้อเอาเองได้ แต่ยังสาวก็ซื้อเอาเอง
มาซื้อ
ยังตั้งแต่เกิดยังบ่มีไผมามอบให้
ว่าต้องถ่ายคนอื่นมาให้นะซื้อเองโลดสอบ
มาแพงจะได้จักดอกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บ่ได้จักดอกแต่ละปี
เฮ้ย ข่อยสิพาเพิ่นเพิ่นแอบซื้อนะแอบซื้อยังสิซื้อไปให้ไผ
อืม
ใช่
แอบซ่อน
อ๋อ
คือให้แม่
<laughs> เขาจะมาขายทงหาพันนะเฮ้ยครับเขา
อืม
ว่า
มีหนึ่งเฮ็ดนางผ้าแล้วก็ แกงปลาตำมะถั่ว มะม่วง ไข่ลูก
กินเมื่อไปตามงวย กินแล้ว
มาแพงจะอิ่มแล้ว เขาแพงผมกินต่อ
ว่า
อืม ทำไมคอยหลัก
แล้วที่นี่เราไปเก็บไว้เนาะอยู่หิ่งคุณละ
อยู่หิง
บูต้าเลยพี่น้อง
บูชาไว้ ดอกไม้ต้องบูชา
ความทรงจำเห็นไหม ก็กิน
เสียงอีหลายอีลอย
หลังจากได้เงินกินข้าวเนาะ
ร้อยหลานบอสดีกว่า
ไม่ใช่โอ้ยอีหลายอีลอยน้องบอสออกมาแล้ว
เป็นยังไงบูม
เฮ้ย
สบาย
<laughs> เป็นอะไรลูกเศร้าเลยเวียนหัวนะ
เศร้าเลย
ละ ละ ตื่นนอนแล้วบ่
หลานก็ได้นอนห้องก็จะเอาเรื่องไรนะ
ละ
สบายดีสบายสบายดีแบบยัง
เอ้ย เมาเมานอนบ่เฮ้ย กินแม่หนึ่งเห็ด
หลานให้เราบริสุทธิ์น้ำมันคืน สดน้ำเลย
ไปสดน้ำเลยอะ
นะ
ไปสดน้ำอะไร
สดบ้องคืน
อืม
ส่วนน้ำยัง
น้ำต้มเป็ด
สดแห้งแซ่บ
น้ำต้มเป็ด
ร้านจ่อยช่วยเข้าไป แล้วข้อแห้งกันเลือดมันชนกันก็เบียร์ดิ
จะใช้เชื้อ
อีหลาอยากไปสักก็
จะไปบุญจากบน
อยากไปบุญบันโพน
ถ้าไปต้องกลางเวน
ป้าว่าสิพาไปกลางเว้นไปอยู่บ่
โอ้ย
กลางคืนป้าเลยพาไปให้มันหนาว
หืม อีลอยสิไปเอาหยังลอยกลางคืนนะ
ไปยัง
มันจะไปหาสแวบมาจาก
ฮะ
นัดผู้บ่าวไว้นำพอ เหม็นสี
ก็ไปบุญกลางเว้นแล้วว่ามันจังเห็นเบิดทุกสิ่งทุก
อืม
มือได้บุญนะ
อย่าง
อื่น
มื้อนี้จักค่ำจ้ะ
มันนี่ว่ามัน สิบสองหรอ
เอาเจ๋วละ
ติด
ไปบุญบ้านโพน
นะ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 
มื้ออื่น มื้ออื่นให้ป้าพาไปเที่ยวไปบ่อยล่ะลอย ลอยบ่ไปถ้าบ่ไปกลางเว้นแล้วกลางคืนก็บ่ได้ไป
ไปกับไผ่ก็คือไหนไปกับไผ่
ไปก็ไปหมดเลยไป
อยากสิไป
ไปลูก
หลังจากกินข้าวแล้วเคยเถามีงานเขาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ปะยางเอาเงินพี่น้อง
แม่
รถคนต่างบ้าน
สบายดีเป็นงานสบายดีบ่ายอง
อืมเอ้ย ได้เท่านี้สบายดีที่น้องสบายดีป้าลุง
นี่ ลายให้ยังนอนเนาะ ประมาณไม่แต่อึนี่บ่ เมื่อเมื่อเที่ยวจะให้ล่างดาก
อ้า เศร้าและอึนะ
มันเอื้อยแล้วน้อง
หืมฮะ
ยังจะเช้าอ่ะ มันมีแต่กี่ ตอนเช้าอ่ะ ไม่ให้อ่ะ
ให้มันยอดใส่
เป็นยังจังห้า
แพมเพิร์สกันน้อยเดียวหนึ่งเพราะว่า
ที่ไทยชง
ว่าภาษาลาวอีเนาะ เพิ่นอาจมใส่สง <laughs> อาจมใส่แพมเพิร์ส เป็นเป็นยังคือเศร้า
บากู
บ่ฮู้แม่หายบ่
อืม
หายแล้วอีหลาย่านบ่
อืม
อีหลาก็เลยหยุดปวดปวดไทยแห้งๆก็เลยหยุดบ่
ไอ้อีกแล้วเขาขี่ อืม อืมน่ะ
สิ่งพ่อ สิ่งพ่อกับรถจักร
อย่าอยากขี่ดังเงา
น้องบอสคนรอเป็นยังลูก
ตั้งหึงหึง
ฮะ
คือใส่เพิ่ม
ยังเดี๋ยวเห็นยิ้มนะเอ้ยสายตาเด้อเอ้ยเอ้ยคนรอเอ้ย คนรอเป็นได้ได้มื้อนี่ถ่ายนักจักเถื่อมื้อนี่ หืม
สองเทื่อเลย
มื้อนี้ถ่ายนักสองเถื่อน้องบอสอีหลาที่ถ่ายนักสาม
สี่
สามสี่
น้องบอสใส่เพิ่มเพิ่มเปียก
ในแซ่แผ่นเปิดเดียด เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่ง
นี่น่ะ จะเห็นอยู่
ใช่ แต่เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งน้องบอส อุ้ยน้องบอสคนละเอ้ยเออเออเออ บอสคนละ
น้ำบัดเหยียบขี้ไก่
อ่ะตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลม ต้มไข่กินอ่ะตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลมเต้นนี่น้องมักเต้น
เฮ้ย
เอ้ยห้องใส่มาเออ
เห็นหมา เห็นไก่เห็นไก่
ย่างยะ
อะยางยะอะยางยะอะยางยะอะยะอะยะอะยางยะ เอาไปให้น้องล่ะ เฮ้ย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 
โอ้ย ลูกพ่อลูกแม่พ่อแม่มักเต้นลูกให้คุณสอง
ตึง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 
โอ้ย มาฮอนนี่ก็สิขอจบคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อสบายดี
สบายดี
ไอ้เบิ้งหมดสบายดี ที่กดในวงเว็บวงเว็บสบาย
โอ้
เร็วกะ
แม่พี่ชิว